งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด จัดขึ้นภายใต้สโลแกน นวดไทย สมุนไพรไทย สร้างสุขทุกวัย โดยสถานที่จัดงานอยู่บริเวณ ฮ เก้า สิบ สิบเอ็ด เมืองทองธานี ภายในงานมีการจัดนิทรรศการสมุนไพรไทยต่างๆ มีการนำเสนอภูมิปัญญาไทย การจัดแสดงตำรับยาแผนโบราณ รวมไปถึงการบรรยายและให้องค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรตามบูธต่างๆ พร้อมกับการจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพและสมุนไพรแปรรูปในด้านต่างๆ มาให้เลือกซื้อตามความต้องการเลยค่ะ บริษัทปัจจัยชีวี เป็นตัวแทนชุมชนศีรษะอโศก ในการนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน อาทิ ซอฟต์เจล น้ำมันต่างๆ จากพืช แคปซูลเจ้าเจ๋ง และน้ำหมักผลไม้ มาร่วมจำหน่ายภายในงานนี้ค่ะ ซึ่งงานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด กันยายน สำหรับท่านใดที่สนใจมาร่วมงาน ฟังองค์ความรู้ต่างๆ ในด้านสมุนไพร พร้อมกับช็อปสินค้า ขอเชิญที่งานสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด ค่ะ